สินธนา พิทักษ์วงศ์ครับชื่อพีท แต่ชื่อจริงๆในใบเกิดคือเด็กชายพีท <laughs> ก็เลยเรียกพีทมาตั้งแต่เด็ก สมัยก่อนนี่คุณยายจะเป็นคนทำกับข้าวให้ทุกๆบ้าน บ้านมีหลายหลัง นะยายก็ต้องทำให้ทุกบ้านเพราะฉะนั้นต้องการลูกมืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีแต่เด็กๆหลานๆเป็นคนคอยช่วย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่บอกว่าเวลาคิดอะไรใหม่ๆแล้วมัน work เนี่ยเราทำบ่อยๆ บางทีมันก็ไม่ work กินทำอะไรบอกฟังดูน่าสนใจเลยกินไปกินไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็มี เพราะฉะนั้นอะไรที่มันพอมัน work ปุ๊บมันได้ experience จากที่เราต้องการเนี่ยมันจะแบบเฮ้ย อันนี้ชัวร์อันนี้ดี